สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนนะคะ รถคันนี้เป็นรถเก่าที่มีอายุนานกว่า 16-17 ปีแล้วค่ะ พออยู่กับป้าหวินเจ้าของเดิม 10 กว่าปีแล้วมาอยู่กับเราอีก 6 ปีกว่าค่ะ วันที่เราตัดสินใจขายของเราก็ไปหาป้าหวินเจ้าของเดิม ว่าป้าหวินเนี่ยเป็นเพื่อนของแม่ที่ชอบขายของมากๆ ครอบครัวของเขาทำมาหาอาชีพประกอบการขายของมานานมากๆแล้วนะคะ มีรถเก่าๆให้เรายืมให้เราขอไปขายไหม เขาบอกว่ามีอยู่คันนึงแต่ต้องเอาไปทำเอง ถ้าอยากดูเริ่มต้นของรถคันนี้โปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์ข้างหน้าเรามีจุดเริ่มต้นของรถคันนี้ ว่าหน้าตาตอนเริ่มต้นมันเป็นยังไง และด้วยความที่เราได้มาปุ๊บ ก็นำให้ลูกกับหลานช่วยกันทำค่ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นสมบูรณ์แบบ แต่พอเวลาใช้ไปใช้ไปใช้ไป ลูกปืนน่ะตามจริงมันแตกตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะทุกคน ล้อหน้ามันก็ผุมานานมากแล้ว เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าด้วยงบประมาณที่จำกัด การขายของของเราน่ารักมากๆมากๆมากๆแต่เราก็ตั้งใจลงมือทำทุกวันให้มีประสิทธิภาพนะคะ เราไม่เอาสิ่งนั้นมาเป็นข้ออ้างของเราหรอกค่ะทุกคน แล้วเราก็ตั้งใจจนแบบปีนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวเลยจริงๆอะล้อหน้าเราแบบเราเวลาเราเข็นรถอะเราไม่ได้เอาล้อหน้าลงนะ เราใช้ด้ามแล้วก็จับเอาแขนอะกดล้อลงไปให้ข้างหน้ามันลอย ไม่ให้แรงกดทับไปอยู่ที่ล้อหน้า เพราะมันผุมากๆ และส่วนล้อข้างๆ ลูกปืนมันก็แตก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 แบบไม่ไหวแล้ว ชิ้นส่วนเหล็กมันหลุดออกมาแล้ว เราก็ถามวันนั้นมีอยู่วันหนึ่ง มีชาวพม่าที่เขาคอยเก็บรถ เก็บตั้งร้านอะไรที่อยู่แถวแถวที่บ้านเราใช่ไหม ว่าพอจะทำได้ไหมเพราะเราเห็นเขาเก็บเครื่องมือมา เขาบอกทำได้สบายมากแล้วเขาก็คิดราคาเราไม่แพงเฮ้ยโชคดีจังเลยค่ะ ทุกคนเราโชคดีมากๆเลยอ่ะเขาคิดราคาเราไม่แพงเลยล้อหน้า ทั้งเชื่อมทั้งอะไรด้วยนะคะ ทุกคนทำให้เราเสร็จสรรพเลยอย่างดีเยี่ยม คิดเรา200 บาท แล้วเขาก็ไปชะโงกดูตรงล้ออะว่าลูกปืนเรามันไม่รอดแล้ว เราบอกว่าทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้ทำให้เราหน่อยนะทำให้เราหน่อยนะ เพราะเราไม่รู้จะทำยังไง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเข็นอะไรไปยังไงใช่ไหมเขาบอกทำได้สบายมาก หรือคือเราโชคดีมากๆที่เราแบบเราคิดอยู่นานมากๆเป็นหลาย ๆ เดือนนะคะ ว่างบประมาณมันจะเท่าไหร่ และจะต้องเข็นไปที่ไหนจะต้องอะไรทำยังไงโหทุกคนเราโชคดีจริงๆ โชคดีมากๆลิ้นพันกัน <laughs> โชคดีมากๆค่ะ แล้วทีนี้พอเขาเปลี่ยนมาให้ใช่ไหมวันที่เขาตั้งใจนัดเราวันเสาร์อ่ะคือเราลงมาแล้วเขาทำให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเราโชคดีอีกแล้วได้รับการดูแลที่ดีเยี่ยม แล้ววันนี้เราก็เลยตั้งใจซื้อสีหนึ่งกระป๋องสีส้มเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะสีกระป๋อง 45 บาทลงมา ลองทำดูลองทำดูเพราะไหนๆก็ทำมาแล้ว ลองทำดูยังไม่จบนะคะทุกคน EP นี้เป็น EP ที่ 2 เดี๋ยวมีต่อ EP ที่ 3 นะคะทุกคน EP ที่ 3 ติดตาม